I wonder if God got a plan for everyone. I wonder if I could take a second run. 'Cause I carry on getting sad and getting stuck. What I wouldn't give
ครับผมอันนี้งานลำของพี่วชิระนะครับ ผมเช็คให้เบื้องต้นแล้วนะครับ ก็คือเอ่อเรื่องตัวลำซ่อมปีกสองจุดนะครับ แล้วก็ตรงหัวแล้วก็แท่นมอเตอร์นะครับ เขาบินตกลงมาหัวน่าจะกระแทกนะครับ คราวนี้ล้อหน้า เออล้อหน้าล้อหน้าบิดงอนะครับ กระแทกจน servo ไหม้ไปหนึ่งตัวนะครับ ตอนนี้เบื้องต้นเปลี่ยน servo ไปแล้วนะครับ servo ตัวเก่ามันไหม้นะครับ กลิ่นเหม็นไหม้ servo ตัวเก่าไหม้ช็อตเสร็จแล้วก็น่าจะแบตเตอรี่เสียบค้างไว้นานนะครับทำให้ speed speed ตัวนี้เสียด้วยนะครับ ช็อตไหม้นะครับ เสียบไปไฟเข้าแต่เร่งรอบมอเตอร์ไม่ออกนะครับ แล้วก็ speed ร้อนนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยน speed ไปให้นะครับ ก็จะมี ก็น่าจะแค่สองอย่าง เพราะว่าเช็ค servo จุดอื่นแล้วทำงานปกติครับผม มีแค่สองชิ้นนี้นะครับ แล้วก็ซ่อมตัวลำ แล้วก็ดัดขาล้อนะครับ นอกนั้นก็ไม่น่าจะมีอะไรละ โอเคครับผม เดี๋ยวเสร็จเรียบร้อยยังไงทำคลิปตอนเสร็จให้ดูอีกทีนะครับ ครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับ ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อันนี้การใช้งานนะครับผมครับดาว aileron นะครับ rudder นะครับ แล้วก็ล้อหน้านะครับ แล้วก็คันเร่ง โอเค ชุดไฟที่เปลี่ยนไปก็มี speed servo หนึ่งตัวแล้วก็มอเตอร์นะครับ นี่นะครับของที่เปลี่ยนนะครับ น่าจะ servo ช็อตนะครับ กระแทกจน servo พังนะครับ แล้วก็เสียบแบตคาไว้นะครับ มันก็เลยมาที่ speed นะครับ speed พอเสียบปุ๊บแล้วมันร้อนนะครับ ก็ต้องเปลี่ยน speed นะครับผม ส่วนมอเตอร์นี่คือแน่นอนอยู่แล้วครับ เพราะว่าหัวลงนะครับ หัวลงเต็มๆ มอเตอร์แกนงอ ลูกปืน ลูกเปินเปลือกเปิกนะครับ มีปัญหานะครับ เร่งแล้วสีไม่ได้แล้วนะครับ ก็เลยต้องเปลี่ยน อันนี้ลื่นนะครับ ของใหม่ลื่นปึ๊ด โอเคครับผม เรียบร้อยส่งงานลำพี่วชิระนะครับ ส่วนปีกที่ซ่อมไปนะครับ มีจุดนี้ จุดนี้นะครับ จุดนี้จะเยอะหน่อยก็เลยผมต้องติดเทปใสช่วยประคองเนื้อกาวไปด้วยนะครับ ทั้งข้างบนข้างล่างติดเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ส่วนตรงหน้ากากเคาลิ่งมันก็เรียบร้อยนะฮะ ซ่อมไม่ยากนะครับผม เป็นโฟมฉีด อี บี โอ แล้วก็ตรงนี้ที่เปิดดินผมเอาแปรง ล้างจุ่มน้ำค่อยๆปัดค่อยๆล้างให้เศษดินออกไปนะครับ ก็กลับมาขาวเหมือนเดิม โอเคครับ เครื่องบินนี่มี เจ้าของลำหลายท่าน นะครับเหมือน <laughs> น้อยใจนิดนึงนะครับเพราะว่า ผมทำคลิปอะส่วนใหญ่มันจะเป็นคลิปโดรนกับคลิปฮอนะครับคลิปงานซ่อมนะงานซ่อมงานเซตอะไรพวกนี้เพราะว่า เอ่อเวลาถ้าจะเป็นงานเครื่องบินเนี่ยเวลาถ้าสมมติจะ test มันต้องไปสนามนะครับซึ่ง มันต้องขนแล้วสมมุติว่าถ้ามีงานเครื่องบินสัก สองสาม ลำเนี่ยเต็มรถแล้ว นะครับ เพราะงั้นงานซ่อมเครื่องบิน อะไรพวกนี้ก็เลยจะมีคลิปน้อยหน่อยส่วนใหญ่ก็คือคลิปที่เกิดขึ้นคือจะเป็นคลิปวันอาทิตย์นะครับ เราจะเป็นวันที่ผมไปสนาม น่าจะเป็นคลิปเครื่องบินส่วนคลิปโดรนกับเฮลิคอปเตอร์เนี่ยมัน มันหาที่ test ง่ายอย่างโดรนเนี่ยง่ายๆเลยหน้าบ้านผมเพราะลำเล็กๆ hop นิ่งๆได้สบายส่วนเฮลิคอปเตอร์ก็หน้าปากซอยบ้านนะครับก็จะมีลาน อยู่นะครับผมแต่มันไม่สามารถเล่นเครื่องบินได้ก็ต้องขออภัยเจ้าของลำงานเครื่องบินทุกท่านนะครับ ไม่ต้องน้อยใจนะครับถ้าเกิดว่าเป็นไปได้ก็คือ ต้องไปที่สนามนะครับทุกวันอาทิตย์ นะครับผม โอเคครับส่งงานซ่อม เท่านี้นะครับยังไงเอาเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่า มีงานซ่อมเครื่องบิน ลำอื่นๆผมจะทำคลิปแต่เป็นคลิปในลักษณะนี้นะครับไม่ใช่คลิปบินนะครับผมเป็นคลิปก็คือส่งงานพังตรงไหนเปลี่ยนอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับผม ครับสวัสดีครับมาบินกันครับคนรักอาซีทุกท่าน ผมพล N สาม F ลาทุกท่านเท่านี้ครับบ๊ายบาย